สะใภ้ฟาร์มแดนจิงโจ้ครับ Hi, I'm Andrew. Today we are going to draft the steers out of the main mob so we can top them up and get them a little bit fatter before sale in 3 weeks' time. So that's what we'll do today. Cop a cup. <laughs>
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอ Daddy แอนดรูอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังซ่อมรั้วค่ะ รั้วข้างหลังพังค่ะ เพราะว่าแกะทำพังค่ะ เดี๋ยวสักพักเราจะไปแยกลูกวัวออกจากฝูงกันนะคะ เมื่อกี้ Daddy บอกว่าเราจะต้องไปแยกลูกวัวที่เราจะขายภายใน 3 อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขายเราจะไปเพิ่มน้ำหนักก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณ 300-400 กิโลต่อตัวค่ะ แต่เราจะต้องแยกออกมาจากฝูงก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักภายใน 3 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภายใน 3 อาทิตย์จะเพิ่มน้ำหนักได้ประมาณกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีที่เขาเพิ่มน้ำหนักวัวกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปแยกลูกวัวออกจากฝูงกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ วัวฟาร์มนี้นะคะ แค่เห็นเจ้าของก็วิ่งมาที่ประตูแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูเวลาเปิดประตูนี้วิ่งปู๊ดเลยค่ะ ไวมาก What about me? ไม่รอเลย วิ่งไปตรงนู้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไกลๆ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะคะ แยกเอาเฉพาะตัวที่อ้วนๆ ตัวที่ยังไม่อ้วนเราก็จะคีบไว้ก่อนค่ะ เอาแต่ตัวที่อ้วนๆไปขายก่อนนะคะ จะแยกกันออกมาประมาณ 20 ตัวค่ะ ก็คือแองกัส 10 ตัวแล้วก็ชาลเลอีก 10 ตัวค่ะ อันนี้ก็จะผสมทั้ง ลูกวัวปีนี้แล้วก็ของปีที่แล้ว เห็นตัวสีแดงๆไหมคะ ตัวที่ไม่มีแท็กตัวนี้ค่ะ นี่คือเป็นวัวตัวผู้นะคะ แล้วก็สีแดงที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็เป็นตัว สีเป็นตัวผู้เหมือนกัน ที่เราติดแท็กไว้สีเขียวๆนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์ มีอายุเท่ากับตัวนี้เลยนะคะ ประมาณปีครึ่ง ผสมพันธุ์แล้ว ก็จะคีบไว้เป็นแม่พันธุ์ ก็จะขายเฉพาะตัวผู้ เดี๋ยวเรามาดู daddy ของเราแยกวัวกันนะคะ Sorry, we gonna sell you boy. ตัวนี้คือ 100% 100% แองกัสนะคะ คือไม่มีผสมเลยนะคะ เป็นพันธุ์แองกัสเรียวๆเลยค่ะ ตัวโตมากค่ะ น้ำหนักน่าจะประมาณ 400 เลยนะคะ Look at that. Look at William. What are you doing? Shaky. อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
Up.
ปีนนี่เก่งมากเลยค่ะขอบอก
Not the stick? Big stick.
You want to help Daddy?
Huh?
Look, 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 look.
You're scared of the stick? That's the, yeah, that's Dad's walking stick.
วัวมันกลัวไม้ เรียวลูก
Huh?
Daddy for Daddy. มันกลัวตีมัน ระวังระวัง เอาเอาเอา เอา
That's Dad's walking stick, isn't it?
Yeah.
Yeah.
Daddy gonna use this one. อ้าว
Yeah, for walking.
เอลบี้เก่งมากรู้ตัวค่ะว่าต้องโดนล็อกคอค่ะ ห้ามเข้ามา เข้ามาไม่ได้ Bye, Elby, stay there.
Hey?
She has with mommy.
And give William his hat, please.
Okay, open the gate.
Summer boy. It's gonna help daddy.
Now I'm going to close the gate.
ช่วยพ่อทำงานค่ะ Good boy.
Close the gate.
What about mommy? You're not gonna let me inside? อ๋อ
Okay, boys.
ไม่ยอมให้เราเข้าไปค่ะ ก็ ลูกวัวของปีนี้นะคะ ก็ยังตัวเล็กอยู่ประมาณ 3-4 เดือน ก็ยังมีปนๆอยู่ในนั้นนะคะ ตัวที่เราไม่เอาแล้วก็จะแยกมาทางประตูนี้นะคะ ตัวที่จะเอาก็ มาทางนี้ค่ะ เข้าประตูนี้ค่ะ มาแล้ว3ตัว บาร์บีก็เห่าเห่า ดู ตื่นเต้น หมาเก่ง Yeah. โอเควิลเลียม Look, look, Daddy gonna look, look, have a look, Daddy.
Breeding more of them for the Japanese
Yeah.
because it was a very good market. 20 or 30 years ago, the Japanese loved our meat. They're the ones that started with the
Oh, we send the meat to Japanese as well.
Yeah, the big ones.
The big one. They love Angus because it
Big Angus.
similar to what?
Similar to the Wagyu.
Wagyu. เขาบอกว่า ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือชอบแองกัสเพราะว่า เนื้อมันคล้ายๆกับ วัวพันธุ์ What? Can you say that again, please? Wagyu. Yeah. เหมือนกับเนื้อพันธุ์แวกู ของญี่ปุ่นนะคะ เนื้อจะหวานคล้ายๆกันเขาก็เลย ประมาณว่า 20 ปีที่แล้วนะคะ เขาก็เลยพยายามทำพันธุ์กลายพันธุ์จากสีแดงเป็นสีดำค่ะ ความรู้ใหม่นะคะ เขาบอกว่าเมื่อกี้ Daddy บอกว่า ตัวสีแดงๆตัวนั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็น real Angus แล้วก็อดีตนะคะ พันธุ์แองกัสจะเป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่สีดำ เพิ่งรู้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวแดงๆตัวนั้นนะคะ แม่วัวค่ะ
That's the big one here.
Yeah, it's big.
She's only 2.5.
Really?
Oh, nearly 3.
เขาบอกว่าตัวนี้2 กับ 3 ปีค่ะ ดูหน้าตัวโตมากเลย แม่พันธุ์สวยมากตัวนี้ นี่แม่พันธุ์ทั้งนั้นค่ะ แม่พันธุ์กับลูกวัวคัดแยกมาไว้ล็อกนี้นะคะ ไม่เนี่ย
Uh-huh.
Yeah.
That's a car. Yeah, look at this.
What are you doing with him? Huh? <laughs> Hey, cheeky boy. Just shut the gate over there.
Come back.
You want to go at the back? <laughs> Go at the front. Mommy not gonna go.
Dangerous.
Bye.
You coming?
No. Which one? Which gate? You have to close. No. Ma, do you close the gates already? William have fun. พอลูกขับรถไปปิดประตูฝั่งนู้นเนี่ยไม่ให้วัวออกไปอีกล็อกนึงค่ะ ให้อยู่แต่ในล็อกนี้นะคะ ดูวัวตัวผู้ตัวนั้นนะคะ พอเห็นตัวเมียก็ได้กลิ่นค่ะ วิ่งเข้ามาหาตัวเมียเลย แต่ไม่ใช่เวลาผสมพันธุ์นะคะ ทำอะไรไม่ได้จ้า ต้องแยกกันอยู่ไปก่อนเนอะฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวผู้ เห็นตัวเมียไม่ได้กระดีก็ได้ค่ะ อยากเข้ามาในฝูง พอกันเลยทั้งสองตัว Bye boy, you can't get in there. William, stop! No, not going down, please. That enough. Alright. Come on, say goodbye, Daddy. Bedtime. อ้ายทำไมซนอย่างนี้ Going down, please.
คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ ถึงเวลานอนของวิลเลียมแล้วค่ะวิลเลียมต้องไปนอนกลางวัน เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะพา
William have to go to bed.
ทุกคนไปดู
You come back later.
เคล็ดลับในการเพิ่มน้ำหนักวัวของวันนี้กันนะคะ วัวที่เราแยกกันวันนี้ค่ะ
Bye.
ไปดูว่าพ่อน้องวิลเลียมเขามีเคล็ดลับในการเพิ่มน้ำหนักวัวยังไงภายใน 3 อาทิตย์นะคะ
Bye.
ก่อนที่เขาจะขายสู่ท้องตลาดค่ะ
วิลเลียมไปนอนก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ Bye.
ลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ